สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มีแขกรับเชิญค่ะ หญิงอ้วนกับหญิงนุ่นนะคะ
ไม่ได้มาตกปลาค่ะมากินอย่างเดียวอ่ะ
ครั้งแรกค่ะ
สงสัยสิแม่นท่านั้นแหละพี่น้องบ่ได้มาตกปลาดอกเบิ่งอาหารค่ะเบิ่งอาหาร กระเดือกกระดอสงสัยสิมากินอย่างเดียวมื้อนี้
อยู่ Norway มา 12 ปีเพื่อนบอกว่ามึงไม่เคยไปตกปลา เขาจะเก็บเรือแล้วค่ะเลยมาวันนี้ แซ่บเวอร์
ซุปเห็ด
เอาสับนี่กันเด้อพี่น้องกินก่อนกับข้าวหลายอย่างแห้งคนก็หลายเดี๋ยวเขาสิกินเบิดนี่จากแม่ใหญ่ลี่ต้องรีบแล้วตำบักแตงพะโล้ข้าวปุ้นพุ่นนะข้าวปุ้นก็มีแกงเห็ด
ข้าวเช้าก็มี
แซ่บๆจากยายพันธุ์ค่ะ มีฮอดผักกันขาด้วยนะผักขาด้วยนะใส่สดๆร้อนๆนะคะ ปลาขาดไม่ได้ก็ปลาหวานปลาเค็มเรานี่แหละ
เห็ดแง่นั่นน่ะ เออที่มันเหลือง
อันนี้ก็ป่นเห็ด
มันเหลือง
ข้าวเหนียว
ต้มมันจะออกม่วง
นั่นเห็ดแย้เห็ดแย้อย่างแซ่บเลยเห็ดเพิ่งแย้
มันจะอร่อยตัวเนี้ย
อ้าวยายพันธุ์เฮาลืมเห็นกันยูฮูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อกับแม่ยายพันธุ์ก้นโกนะทางดังโม่คือหมูคือเก่าล่ะพี่น้อง กินข้าวกันเด้อคอยเบิ่งตอนคลิปตกปลาพี่น้อง
โอเคจ้า
แซ่บนะ แซ่บเวอร์
ไปเลยลูกพี่ไปเลย
มาเด้อมาเด้อไปยายพันธุ์พาไป
มาเด้อพี่น้อง ลูกพี่พันธุ์พาไปตกปลาเลยเนี่ยนะ
มาเด้อมาเด้อมีอะไรไหมยายพันธุ์ทำไม่ได้ ตรงนี้ใช่ไหมนุช
เอายายพันธุ์หันหน้า
นี่แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ ไหน
แค่นี้แหละพี่ปลามันเยอะหันหน้าหัวเรือลามโซ่
ฮะ
ใหญ่ตกใจงงนี่
เจอแล้วแม่บ่
ปากน้ำโขง สักคืน
ทำปลาไม่ขึ้น สงสาร หนูตัวใหญ่กว่าด้วย พี่เหยียบเป็ดหนู
อ้าวยายพันธุ์เนาะยายพันธุ์สักแล้ววันนี้มันอยู่คนเดียว น้องสักกับพี่สักเอ้ยสองสองสอง
กินแล้ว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 
เอามาแล้ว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 วันนี้ พันพี่ก็มา
พันกันไหม
ปวดปวดได้บาดเบิ่งนะ เอ้ยยายอ้วนยายอ้วนเด็กหนึ่งบาท
ขอโทษนะคะ เรา
อ่ะ
โยนไปอีก
ว่าแปดได้ไหม
จับตั้งนานไม่ลง
ยังว่า
นะ
ไปทีนี้ทำบาปขึ้นนั่นแหละเอาใหม่เอาใหม่
ไม่แล้วไม่แล้วน้องซัก
เร็ว หยอดไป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 
พี่ซักน้องสาวพี่สาวน้องซักเอ้าซักแล้วจะพัดซักแล้วเว้ย
โอ้ยต้องแข่งกับยายพันธุ์สิ
มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อ โซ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 
ใจกี่ยิก เออลงไปอีก
น้องซักเอ้า
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
เดินเรียงดังเดินเรียงดัง
ถีบยายอ้วนตกเรือที่พี่
สามสามสามโอ้
ว้า ว
ย
อ้าวสู้เขาสิเราอ่ะ
สู้เขาสู้เขา
โอ้ยมันชักอยู่นั่นเลยแล้วก็เย่กับเขาบ้างสิ บอกเขา
ปลาสามตัวรวด
เออ
เป็นพวง
แม่เขากินยังไงวะสามตัว ของเราทำไมมันยากกีจังเลย
มีการประกวดแข่งขันการตกปลากันเกิดขึ้นแล้วครับ
มันจะรู้สึกไหมมัน
ระหว่างทีมยายพันธุ์กับทีมยายอ้วนผู้ใดสิได้ก่อนกันมาเบิ่งพี่น้องผู้ใดสิได้หลายยายพันธุ์ชนะไปแล้ว
เดี๋ยวพันน้ำสาม
นำไปแล้วสาม ยายอ้วนเงียบเหงา
งง
สาวเออพี่สาวน้องชักเอ้าไปนี่ก็เอ้าเอ้า เอามาสองทางเลยเอา
ออกเร็ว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 
เอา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  เอาเอาเอา
โอ้ยปลาหลุดไหมเนี่ยปลาหลุดไหม
เอา เอาไปสิฮอดก่อนกันเอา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  ไอ้นุ่นได้จักโต
เปลี่ยนยาวจังวะ
โอ้ ย
ของตัว เฮ้ยยังพันสาม
สู้ยายพันไม่ได้
ไอ้นุ่นสอง ระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่นนะครับมืออาชีพ นำไปสามมือสมัครเล่นสอง
เร็ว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  เร็วเร็ว
อ้าวยังบ่เบิดอีก
ปลามันไม่สองตัวตลอด
เป็น โอ้ ย
เรือมันนั่งขาอ่ะ
โยนโยนโยน ของยายอ้วน
เอาตัวนี้
โอ้ยปลามันจะไปก่อนแล้วเร็วเร็ว โยนลง อะไรไม่เอาดาบ
นั่นหนักมันไม่เปียกหรอก
กางเกงมันเปียกดอก
มันเก่งเดี๋ยวมันชัก
เอาชิกชักชิกชักเงี้ยนะ
เดี๋ยวนี้แกใส่
เอา
จากน้องสาวพี่สาวน้อง
น้องสาวพี่สาวน้องสักเอ้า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 นนสู้เขานนสู้เขา เอาสาวขึ้นมาเอาสาวขึ้นมาเอ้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 า ระวังดีนายอ้วนเดี๋ยวว่า หิน
ปลาช่อนโตแตก
ช่วยทีช่วยทีอุ้ยขี้จะรุด นั่งดีก็เดี๋ยวขี้ออกได้
เออนี่พอว่าเนอะ ลงเบ็ดลงปุ๊บกินปั๊บเลย
ชักแบบนี้ชักชัก ชักยาวๆเด้อ
เมื่อกี้จะหลับอยู่จะอ้วกด้วย
ชักยาวๆให้น้ำแตกด้วย มาแล้วนุ่นมาแล้วเอาเสียไปดิเสียอย่าพันเรียนเอา
มึงหลับไม่ได้หรอกนุ่น
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
สามสามสาม
โอ้ยเอานางงามมาแก่หัวปลาดิ เจ๊ก็ช้าช้าพามจะไปก่อนแล้ว
โอ้ ย มันดิ้น
ว้าย คนไม่เคยกำหำก็อย่างนี้
โอ้ ย ตายแล้ว นั่งแบบมาแกะปลาเว้ยโอ้ยนั่งแบบ
ยังวะโอ้
มาปลดปลาพี่น้อง เพื่อจะได้แต่ละตัว ชักชักชักแบบนี้ชักแล้ว
ยังมันยังไม่ถึงที่
เอาชักน้องเช้าอ่ะพี่เช้าน้องสักเอ้า เอาวางได้วางได้
ตัวสองตัว
โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยผิดตัว
โอ้ ย
โอ้ย
ยายพันธุ์ได้สิ
เอาแล้ว ติดหมดเลยอะ
เออ
อะไรวะนี่ยูวันก็ได้ จะแพ้จะผ่านแล้วแล้ว
แกต้องเข้าใจ
ว่าจะไม่
มือมันใหญ่
พี่ลี่ช่วยหนูหน่อยพี่ลี่
วิธีแก ว่าจะไม่มีเฮใช่ไหมนุ่น
เอาได้เฮแล้วได้เฮแล้วมึงก่อน
เอาหินน่ะหินน่ะ
หินเฟี้ยงไปช่วยมันเฟี้ยง ชัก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  เออ มีชักจ้าเออ
พี่จักน้องสาวแล้วพี่
เออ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 เอามาแล้วมาแล้ว เอาเอาเอา เอาเอา
ไปเบ็ดกลับเป็นไรเป็นไร
ตกตารางตกตาราง ตกตารางตัวหนึ่งเอา ตกหนึ่งตัวตกหนึ่งตัวโอ้ ยหลุดหลุดหลุด
เป็ดเป็ดเป็ด
เอาได้กินบ่นอพี่น้องวันนี้เอา
ไอคนตกอยู่ข้างเรือเชือกพี่
เออ ไอ้คนตกอยู่
โอ้ขา
เออ
ไอคนตกข้างนู่นบอกหามึง
เออมาอีกแล้วเอ้ย
มันมาอีกแล้ว
นุ่นเร็ว นุ่นจึกจักแบบนี้ว้า อ้าวสู้เขา
ก็หัวนม
ตัดเชือกกันนะนุ่นเดี๋ยวไปวันนี้มันจะพันกัน
เออ
เชือก
เดี๋ยว โอ้ย เอาลงไว้ลงไว้
โอ้
ลง
เดี๋ยว
โอ้ยอีหยังล่ะสัวนี่
เป็นอย่างนั้น
อีหยังล่ะไม่ไง
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ เดี๋ยวขา
เดี๋ยวค่อยเหยียบ
แกล้งกัน
เอาวันนี้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เสือกพัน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  มีแห่งานโอ้ยนู่นโอ้ยโอ้ย
มาอีก
โอ้ยเร็ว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 
หย่อนเอาหย่อนเอาเองเนาะ
มันพันยังไง
โอ้ยยังอ้วนเลย เดี๋ยวพันได้สองสามรอบแล้วยังอ้วนจะไปไหนไปไหนเลย
เอาไปบ้านนี้ย้อนอ้วน
ตัวใหญ่ดี เอายังอ้วน
โอ้ยอ้วน
มา
เอาอ้วนลบระวังหินติดหัวเด้ออ้วน
อ้าวลูกเอ้ย
อะไรได้เชือกมาอย่างไง ไปยังไง
เอาเสือกไปเสือกไปบัดนี้พี่น้อง
เอามาอีก
อ้าวกูไล่บ่ได้พันเสือกเอา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พี่มวน
มวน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 จังไดล่ะอย่าเฝ้ามันบ่ทันได้มีโออ้าวว้าว
เช็คให้หน่อยมวนเช็คให้หน่อย
เอา
สามตัวยายพัน
โอ้ย เดี๋ยวพันได้สาม
ปลาแปด
เออได้สอง
ยายนุ่นสอง มีเฮแล้วใช่ไหมนุ่น
มันแล้วมันแล้วเริ่มมันแล้วไอ้นุ่นมันแล้ว
มัน ละ
มาแล้วมีเฮแล้วพี่น้องมีเฮแล้ว
มันเหมือน ตอนแรกเหมือนจะอ้วกจะอ้วกพอได้ปลาแล้วหายลืมเลยปลาสิ
ลืมเลยใช่ไหมลืม
เออ
ตอนนี้มีแต่ความมันแล้วใช่ไหม
เออ มันสิ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้ยเกือบเต็มถังแล้วเว้ย
เอาตายแล้วตายแล้ว
เอาเลย
เอ้ยเบ็ดบักแต่ที่นุ่นระบาดเนี่ย
พันกันนะครับ
เบ็ดเกี่ยวกันแล้วออก
นี่มันเกี่ยวกัน พี่อ่ะก็ไม่ช่วยเอาหินลงให้หนูเนาะ พี่ก็
หินอยู่ข้างบน
เอางั้นมาฝั่งยายพันไป
เออ
เอาผู้สันอ้อยผู้เก่งกับเก่งมาอยู่น้ำกันหนึ่งเองมาตี เอาไปเอาอ้วนอ้วนซอยเขาปวด
เออว่ะ พอลงปุ๊บมันก็กินปั๊บเลยเนาะ
ใจเลย มานุ่นเราสู้เขาสู้เขาสู้เขานุ่นสู้เขา
เอ้ ยเอาแค่นั้นสองตัว
เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
อย่ามาตายผาดดิ
เอาหยุดหยุดหยุด โอ๊ย
เฮ้ยปลาตก
อ้วนตายอ้วนตาย เอาเลยนุ่นเราสู้เขาเราสู้เขานุ่นสู้เขาเอ้ นุ่นสู้เขาชักเลยชักเลย
ก็มันดิ้นนะ
ชักเลย
เขากินเยอะกินเยอะ
มาแล้ว นุ่นนาสนุกขนาด
อันนี้มันแน่นจังว่ายาย
ชักครั้งเดียวเด้ ได้กี่ตัวได้ตัวเดียว
แต่ตัวเดียวก็เอาตัว
ก็จับจน มาจะหายใจไม่ออก
ไป
ป้าบอกมึงอย่าทำกูแน่
ชึก ชึกจ้ะ
หายใจไม่ออกโอ้ยลงมาเต็มเลย
ลงไป ลงชึกลงชึก
มาอีก
โอ้เขามาเฮ้ยเขาก็มาใช่ไหมมาใช่ไหม ทำหน้าตาตลกแห้ง โอ้ยสอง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 
สองสองสอง
นุ่นดึงแต่เชือกออกไปทำไม
เขามาอะไรวันปี
สามสี่
สามสามไอ้พันนี่น้ำหมันนะ
เอา ลงไปโอ้ยจับอะไรกันนักหนาเยอะแยะตรงเนี้ย
ถุงมือมัน ถุงมือมันหลวมเจ๊
ปล่อยลงไป
มือมันใหญ่ไงมันก็ ถนัด
ชักชักชักเลยชักเลย ชักชัก ชัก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 มาแล้วมาแล้ว เรามาแล้วตัวเดียวก็พอแล้ว
เดียว
มันตัวเท่ากันเลยแถวเนี้ยนะ ไอ้ตรงโน้นมีตัวใหญ่
เอาชัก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 
แต่ตรงนี้ขนาดเดียวกันหมดอะ
เลยชักเลย
กำลังมาเต็มพอดีเนาะ
ชักลงชักลงเลย
มัน
มันอยู่ตรงนี้เลย
มันมาอีก
โอ้ ย ไหนล่ะโอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตายแล้ว
มันวิ่งปุ๊บกินปั๊บเลยเนาะ
ลงปุ๊บกินปั๊บเลยว่ะ มันแห้งแบบนี้ เอาไปเลยไปเลย
กอหัวนมกอหัวนม
โอ้ ย
เรามีเฮียวันเลยมาจี
ดีแล้วเหรอ
ปล่อยลงไปลง
โอ้ยหลุดลงไปแล้วตัวเลย
โอ้ยหลุดไปตัวหนึ่ง
ปล่อยลงยาวๆแล้วก็ชัก
หลุดไปตัวเจ้าค่ะ
ลงไปอีก ลงอีกลงอีกปล่อยชวดลงไปดึงอีกดึงสร้างหัวมัน
พัน
โอ้มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วโอ้ยตัว
ว้าวเดี๋ยวตัวเดียวเลย
มันฟาดใส่หัวกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเอาไปเอาไป มาทีนี้มาขอสามตัวสามตัว
ดีเก็บอันนี้
ไอ้นุ่นเนาะ
หากินเม็ดอีกแล้ว
เอ อ พัดกันว่า
ไม่มีเวลา
พันใจ
ยัง
สามสามสาม
มันถึกแล้วว่ามันมาแล้ว
สามตัว
สามโอ้ยแกขอได้จริงๆด้วย
สามตัว
โอ้ย
ขอสามตัวได้สามตัวนะ
จะขอหกตัวอะไร
มันมีกี่อะไรเนี่ย
มีห้า
มีห้าเอาสิบ
ขอหกเว้ย
มีห้าเอาสิบใช่ไหม
อ้าวก่อน
มาอีกแล้ว
อย่างอ่ะโอ้ยไม่แล้วแก ว้าย เอาเลย
วันนี้
เอาลงไปเยอะๆก่อนแล้วก็ดึงพวดดึงขึ้นดึงลงลงไป ลงขึ้นเอา เอาสาวใหญ่เลยวันนี้สาวโอ้
ว้าว
ย
มันกำลังจะกินอย่างนายก็ดึงเลย
โอ้ยบ่ได้ม้วนเสือกเลยพี่น้องบ่มีเวลาบ่มีเวลา เอาอ้าวมาอีกแล้วกูเลยบ่ได้ม้วนเสือกอ้าว
ไอ้นั่นยืนตายอยู่ฝั่งโน้น
โอ้ย พวกอยู่ฟังบ่ได้เบี้ยเอา ไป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 
มีตัวเดียวว่าใหญ่
ยึด
เบ็ดตรงนี้นะมัน เบ็ดตรงนี้ขาดตั้งเลยนะ
โอ้ยกูเงือดไหล
ก็จะเนี้ยยัง
แค่นี้แหละ
หิวน้ำ
แค่นี้แหละยายไอ้นุ่นกับยายอ้วนจะไปเล่าให้เพื่อนฟังโคตรสนุกเลย ได้ยินแต่ยายพันธุ์มันพูดใช่ไหม
เออ
แต่เขาโกหกไว้ได้ใช่ไหมนุ่น
เออ
เอา ไอ้นุ่น
อาลุดมาเลยแล้วกิน
โอ้ ย
ยายมันติดไอ้ที่มัน
แกต้องลงแล้วชักลงชักก่อนชักลงไปอีกแล้วชัก
มันกินเลย
มันสักเทื่อเดียวติดเลยเว้ย
เออ
สองสอง
เฮ้ยสองตัวสามตัวด้วยเลย
โอ้ ย นี่มึงทำอันนี้หน่อยสินั่นไม่เจ็บ
มันเก่งแค่มันเก่งมันเก่งมันเก่ง
หมวย
โอ้ย
เดี๋ยว
มันพันบ่ทันมันพันบ่ทัน
หมวยยายพันพันกันจะหมวยหนู
กำลังสิแก้ให้มันก็ได้แล้ว
เออ
เอามึงเดี๋ยวมันได้อีกแล้ว
ยังไม่ทันได้จับเลย ได้ตัวเดียว
เอาไปไปไป
มันรีบด้วย
ผู้ท่านได้จับโอ้ย
เบ็ดอันนี้มันก็ยังไอ้นี่
กำลังว่าสิจับเสือเบื้องหน้ามันขึ้นมาอีกแล้ว
เหมือนหลายตัวแล้วนี่
ห้าตัวเลยห้าตัวเลย
เก่งเก่งเก่งห้าตัวเลยเว้ย
โอ้ยสุดยอดไอ้นุ่นเลย ห้าตัวเลยเออห้าตัวเลย
เหมือนมันจะได้เยอะนะ
ห้าตัวเลยวันนี้ระวังเด้อวันมัน
เป็นยังไงนี่เอ็นเห็นมันได้แน่นี่
เออ ขอห้าก็ได้ห้าขอสามก็ได้สามไอ้นุ่นเล่นของบาท
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเลยวันเอามาสี่ตัว
ไม่มีเวลาถ่ายรูปเลย
เอามาสี่ตัว
โอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วเอานุ่นนุ่นนุ่น
นี่
มาอีกแล้วมาอีก
เรียกแม่
บ่เฮ็ดบ่ได้เลยจับเสื้อปึ๊บมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะใส่ถุงมือหลุด
แต่เห็นบ่เนี่ยกำลังสิจับเสื้อมันก็มาอีกแล้ว
เออจริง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 สามตัวด้วยสามตัว
โอ้ ย โอ้ ยน่ะสามตัวสามตัวโอ้ยตายตายตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไปไหน
โอ้ย พันเลย
ไหนอะยาย
เดี๋ยวอีกตัวหนึงนี่
เดี๋ยวปากมันพันเห็น หลายตายายก็ยิ่งไม่ดีเว้
โอ้ย
ย
หมอยพันกับหมอย
มัน จับมาได้เลย กำลังสิจับไอ้นุ่นมันก็ได้อีกแล้ว
หมุนนี่ยาย หมุนให้มันเข้าหน่อย
โอ้ย ยายพันไปตกไกลๆสิ
ติดนี่ เอา มันพันบ่ได้เลยกำลังสิจับไอ้นุ่น
สาวสาวสาวหายอ้วนแนะนำเดี๋ยวนี้
ได้อีกแล้ว มันสาวอย่างไรนั่นมันได้อีกแล้ว ก็บอกว่ามันจับเสือกบ่ได้เลย มันฉี่ตัวกูอีกแล้ว
สาวยาย สาว
สาวจังไดล่ะมันเปลี่ยนสาวมันก็เฮ็ดตาเหลือกตาสีตาสั้นได้อีกแล้วนะ
ให้มันโคตรเอาแบบนี้เอาเบ็ดละกัน
มันพันอย่างนี้ ได้อีกเนี่ย
นั่นบ่ได้แล้ว
มันนั่นรถให้มันเฮ็ดเอา
มันปลดบ่ได้ไอ้นุ่นต้องซอยมันนั่น
นั่นสองตัว
ว้า
โอ้ยจะเต็มถังแล้ว
ดึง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 
เมื่อดิ่งเด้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 ง
ดึง ดึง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 
ติดติดติด
ดึงดึง
ตาใส่หัว
มันอย่างนี้นี่เอง
ที่หน้ายายพันคุณชอบมากเลย
แกถอดแขนออกถอดแขนแต่ถอดมือออก
สอนเป็นไง
ถอดหัวถอดแขนถอด หมอยพันกันพี่น้องเอ้ยจักหมอยไผเป็นหมอยไผหมอยยายรีหมอยยายพานพันกันยายเลย
ก็กินเบ็ดดอกวันนี้
เอาปลากินเบ็ด
เรื่องมอย เอาทีนี้ปลาพันหมอยเอ้ยไม่ใช่ปลา เบ็ด
แกปลดเองเด้อฉันจะพันเชือก
เออเอาเขาตะก่อน
โอเคไหม
ถ้าได้หลายตัวนะผมช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่ปวดด้วย
ใส่เสือกใส่มันนะ เอาพันกันหมอยจิต
แต่มีให้
โอ้ยหมอยเขมรกับหมอยลาวพันกัน
เฮ้ยสองตัว
ปลดเอาเอง
สองตัว
หมอยกับเมนกับหมอยลาว
เร็วเร็วกดไม่เป็น
เอาเข้า
เบิ่งที่แรกเห็นบ่ พูดให้มันดู
กดไม่เป็นเหรอพี่ หนูกดไม่เป็น กระเดะนะมึงอ่ะกดไม่เป็น เย้
ต่อเรือ
หมอยลาวหมอยเขมร
ต่อเรือ ได้แล้วก็มองมัน ได้ต่อเรือแล้ว
เอาลงไปยัง
เขาลงไปแล้ว
อันนี้จอดเรือใช่ไหม
ไอ้อ้วนแกก็พันวะ
คือผมว่าจะลง
ยืนถืออยู่ไม่รู้เรื่อง
หา
ไอ้นี่ก็ต้องเอา
ตัวเบลอเลยนั่นน่ะ
บดเอาเองพวก
ตัว
อยู่แผนกบดเชือกเถอะ
ไอ้นั่นเราเป็นครอบครัวลูก
ปลามันเยอะนั่นน่ะตรงนี้น่ะ
เอาแล้วลุงคนนั้นไปไหนเราไปกลับแล้ว
ลุงคนบ่ลุงคนบ่ลุงคนกลับแล้วเหลือแต่ป้าแตน
<laughs> รู้แป๊บเดียวเองเนาะ
เอาก่อนนะถ้าบ่ค่าพันถ้าบ่ค่าแก้เสือกนี่มันได้10 ถังแล้วเนี่ย
ถ้ามันติดคือว่าเอาพันไปพัน
มันว่า เอามานี่ไอ้อ้วน
เอาลงไปไม่ถึง
เอาสอดรูมาหาฉันนี่
ไม่ถึงเม็ดหรอก
จริงถ้ามันกินจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
หมดเรียบร้อย
เลยแล้วเราคน
มันไปยังไง
ของเราแล้วเดี๋ยวของเราไม่พันแล้ว
มันก็
ของเยฟัน
มาวันนี้ ไปตกมาปล่อยมาให้ลูกพี่
ทีนี้มันปลามันหายไปเดี๋ยวมันก็มามันเป็นช่วงถึงเมื่อกี้มันหมดมันลอยไปอีก
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ใช่ไหม อ๋อมันผ่านมาแล้วก็ผ่านมาผ่านไป
ผ่านมาผ่านไป
งั้นเราดู
ผ่านมา ผ่านไป
ผ่านไป กลุ่มใหม่ก็ผ่านมาหาพวกเรา
ยังอีกมัน
แล้วอีก
เอาอ้วนหมุนเข้าไป
เดี๋ยวไปดู
เผื่อมีผู้ชาย
สายตาอ่านพี่น้อง
บอกผู้ชายก็
เดี๋ยวอีกกลุ่มเดี๋ยวอีกกลุ่มใหม่ก็ว่ายมาเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้มันว่ายไปแล้ว
ผ่านไปเท่า ผ่านไป เร็วๆผ่านไปผ่านไป
มันยาวมันไปยาวเหมือนที่เรามองเห็นอยู่ท่าบ้านป่านั่นแหละ
ไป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 โอ้พันไป
มันจะไปยาวงั้นแหละคือเราจะได้อยู่ระหว่างที่มันติดไง
เออเออ
ที่มันไปมันก็ไปของมัน
ถ้ามันหลง
เออ
มันไม่หลงฝูงมันก็กินเรา
มาเร็วๆแล้ว นี่น่ะมันมาเป็นฝูงอะพี่
พี่เอาตรงนี้ออกให้น้อยๆนะพี่นี่ปลากินเม็ดน้อง
นี่
เอาตรงนี้ออกให้น้อยๆ
พี่ลี
เออ
นี่น่ะตั้งฝูงหนึ่งดูดิ
มันไป
เยอะมาก
มันลอยมามันก็ลอยไปเลย อันนี้ต้องใจเรื่องหางงู ถ้าได้ไปน้ำงู
เนาะ
กำลังหลงธรรมศาสตร์ส้มเขาอยู่หัดไป
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกลุ่มใหม่จะมา แล้วมาอีกกลุ่มใหม่
กินน้ำก่อนได้ไหมยายเดลี่ซื้อหน่อยได้ไหม
ว่างมาหันไป
อ๋อมันกินนะพี่
มันก็ถือว่ายังไง
นี่
ปลดเอาเองเบิ่งดูลองปลดดู
เอ้ยปวดเลยมันพูดออกเองหรอก เมื่อเรานั่นก็มาตกปลาตอนไงว่ามันจอดแล้วเนาะ
ได้ตำรวจมาอ้วนมีบ่กลัวกัน
มันมาเยอะนะมาหลายคนเหมือนเราเลย
ครบคนบ่ครบคนบ่หรือว่า2 ต่อ 1
น่าจะมาเยอะกว่านะ
เดียงแดงเออเดียงเออเดียงเออเดียงแดง
เดือเดียงเดือเดียงเดือเดียงดา น้องอยู่เทิงอายอยู่ตาราง
เดี๋ยวไม่ไป
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
เป็นกันชักเป็นกันชักเป็นกันดึก
นี่การเปลี่ยนกันซัก เอามาแล้ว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 
ตอนนี้ได้เยอะแล้วกำลังจะเปลี่ยนกะละแม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง เออ
ถีบ
ได้ทั้งหมด270นะคะวันนี้พวกเราก็กำลังทำความสะอาดเรือ
ให้นก
ทำความสะอาดเรือตัดหัวครัวขี้ปลานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
แม่ใหญ่พันนั่นนะคนงามร้อยเอ็ด
เดี๋ยวฟัง
บ๊ายบาย
หัวที่หัวตั้ง ลื่นเลย
ย้อนแล้วบ่ลูกพี่ มาเด้อนกเอ้ยมากินอาหาร
มันเพื่อน
สงสารแต่แม่ปลาบัว อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา
เป็นลูกกำพร้า นี่ไปไหนหมดแล้ว ตาต้องขับเรือด้วยมันถึงจะสวย ตาขับ
นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า
สงสารป้าแม่
ป้าบั
ป้า บูดูหัวปลาสิ
วอ้าวสงสารแต่แม่ป้าบัว
มันจุ่มมันมุดหัวดำ
อาศัย อยู
อยู่
่
ในฝั่ง
ในฝั่งคง
คงคา
นกมุดเข้าไปสิ
อีเอื้อยเป็นล
มันไมู่เนี่ย
กกำ
กำพร้า ถึงเวลา
กลับบ้านไป
มา
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ผัว
ถึงเวลากลับบ้านไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ผัวว่าซานอีเอื่อยเอ้ยตอนนี้ตัวนี้เอื่อยได้พี่น้อง
ดูมันไม่ค่อยกิน
เอา
แล้วมันก็มุดอยู่นั่นเนาะยายลีเนาะ
เออ
มุดนั่นไง ปากมันลอยขึ้น
มันมุด ไหนมันมุดลงไป
50
พี่วันได้สามตัวเอาไปสามตัว
เอาใครอยากถ่ายรูป
You'll be alright.